สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ช่องของเอกอภิวัฒน์ Official นะครับ ตอนนี้เอกมาอยู่ที่บ้านซาเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ตอนนี้มาหอดจอดถึงแล้ว มากับสายฝนนะพี่น้อง มาหอดฝนกระตกเลยนะครับ ก็เป็นผลสรุปได้ว่าเอกอภิวัฒน์ไม่ใช่แม่แรงนะครับ มาถึงฝนก็ตกเลย อันนี้เราอยู่กับ นางเอกดาวเดือนนะครับ อันนี้เป็น ศิลปินซาเล้าบันเทิงศิลป์ อันนี้นางเอกน้อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ฝากนางเอกหน่อยนี่นะคะ หางก็มาใหม่ว่าได้ลึงน้ำมูอยู่ค่ะ
พี่หลาคืออย่างน้อยจ้า
ไม่ต้องเปียค่ะ
ฝนตกพี่น้องเมื่อกี้ซ้อมอยู่แล้วก็พักเพราะว่าฝนตกนะครับ ก็เลยได้หยุดก็เลยมานั่งเล่นนั่งลบฝนกันนะครับ ตอนแรกนั่งอยู่เถียงนาตรงนั้นนะครับ
ได้ลบบ่บุฝนสาดไปสาดมาอยู่
แต่ว่าฝนสาดก็เลยเข้ามา ข้างใน
ลำไย
ขอบคุณนะคะขอบคุณลำไยแล้วก็
จริงหรือเค้ก
ขอบคุณลำไยเพิ่นว่า
มังงอนะคะ
บ่ขอบคุณผู้ซื้อได้ขอบคุณผลไม้
จาก พระเอกนะคะ จากพระเอก พระเอกพระเอกเอกนะคะ พระเอกแล้วก็เอกอีกนะคะ แล้วก็
ขอบคุณเป็นเพลงขอบคุณเป็นเพลงคุณลำไยได้ไหม
มีพระเอกละด้วยนะคะ โอ้ ว่าจังไรก็
ขอบคุณแล้วไม่เคยลืมเลือน
อ๋อ คอยเตือนขอบคุณเอาไว้
เออ
เอาเพราะว่า
ที่เธอซื้อหมากลำไยฉันเก็บเอาไว้ไม่เคยกินเลย เหลือแต่เปลือก
อย่าว่าไม่เคยกินหน่อยจิเบิร์ดแล้วดิ
อันนี้เรากำลัง จะลื้อกันนะครับ เดี๋ยวขอเวลาสัก2-3 วัน
ไม่ถึง
ไม่ถึง
2-3 ชั่วโมง
คำนี้ก็ลึงแล้ว
2-3 ชั่วโมงข้ามนี้เราก็ลื้อแล้ว
วันตกก็เอาตกแล้วก็เอา
เศร้าแล้ว
ตกอยู่ก็เอา
ห่อนนี้วันนี้ฝนตกแล้วก็ห่อนพี่น้อง นี่อันนี้เป็น ฉากนะครับ ฉากไลฟ์สดวันที่3พี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรเขากลุ่มเด้อ นี่นะครับ
งัวน้อยนะงัวน้อยของแฟนเรา
เอา
ไม่อยากให้ลูก
หัวหน้ากำลังหยอกลูกอยู่
บอดหน่อย บอกพ่อบีบอกพ่อมีจนตีผู้ใด
อันนั้นจะเป็นอาจารย์นักดนตรีนะครับ
ผู้ใด แต่แม่มาเสีย ยางมาหลัก
หัวแต่กลับมาจากหมอลำไอดอลพี่น้องเมื่อวานเอกถ่ายรายการหมอลำไอดอลเสร็จประมาณ4 ทุ่ม4 ทุ่มแล้วก็เดินทางกลับมาถึง
เมนก็โต
ขอนแก่นกระเทียจิหอดกับบไดนอนนะครับ ก็
กินนะคะ
นอนประมาณ 2 ถึง
ว่าเด็เสื้อปันใด
3 ชั่วโมงนี่แหละ แล้วก็ตื่นแล้วก็
ว่าเด็เสื้อปันใด
อาบน้ำแต่งตัวออกมาอาบน้ำแต่งตัวออกมาบ้านซานเรานะครับ
<laughs> เดี๋ยวว่าเด็เสื้อปันใดว่าแต่
หนูว่าเด็กเสือแบบพาไปอ้อมเบิ้งไป มันนอนเสยไปแล้ว
ว่าพื้นเตะ
มันเป็นบูลด็อกมันมักตดแล้วมันเหม็น
อ๋อ ว่าพื้นหมาว่าพื้นหมาพี่น้อง
จะได้ลดกระจกอยู่แล้วเนาะมันหืนขึ้นดังบ่ได้ห่างเทื่อน่ะ
ลูกพี่เปียนะบอ
แม่น แล้วมันก็เสย
เออ
เสยนอนเสย แล้วก็ฮอบตดแล้วมันก็เสย
แล้วไงคนดม
แม่
เออ
คันเฮาบ่ลดกระจกลงนี่ตายมันบ่ออกไปไสได้กิน เวรกรรมได้เลี้ยงหมาทั้งแม่ขี้แม่เหี่ยวมาดมตด
วันนี้มีเงาะลำไยแล้วก็มีแตงโมนะครับ มา ฝากทีมงานนะครับ
มาครับมา ฮอดใจแล้ว สาวดวง
ฝนเข้าแล้วพี่น้อง เราก็กำลังจะ รันสคริปต์ต่อนะครับ
มอไซค์ห่างคำดวงได้ไหมครับ
กำลังสิรันสคริปต์ต่อ
เอาอีกไหมครับ
ห่อนครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ อย่าลืมซื้อบัตรเข้าชม กลุ่มปิดวันที่ 3 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ แต่ว่าก่อนจะวันที่ 3พี่น้องวันที่ 2 นะครับซานเรามีมินิคอนเสิร์ตที่ร้าน 69 อยู่สารคามนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้เอกขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็ขอบคุณที่ เข้าไปโหวตให้เอกนะครับ แล้วก็ ยังไงเป็นก็เป็นกำลังใจให้เอกต่อไปด้วยนะครับ จะเป็นยังไงเอกก็จะทำให้ดีที่สุด จะไปฮอดลึกบอหรือว่าจะไปถึงไหนก็ให้พี่น้องติดตามในเด้อ แล้วตอนนี้ขอกินก่อน ภาพเป็นบรรยากาศพี่น้อง ลูกยางบ่ได้เพราะว่า มันจืดนะครับ หัวขึ้นยอง ตอนนี้รอซ้อมนะครับ ยังไม่ถึงคิว นอนแล้วไปกัน
เทเหล้าขาวลงแก้วแล้วก็หายลงคอ
เกอร์ มีลิขสิทธิ์ปะเนาะเพลงนี้
คักแท้นอบัดยามเมาผู้บ่าวแซวบ่มียาน
เวลาข่อยคือบ่ตั้งครบอยู่พี่น้อง ตอนนี้เวลายังไม่ครบนะครับแล้วก็
มาเที่ยวงานในคืนนี้
ไม่รู้ว่าเพลงที่ถ่ายนี้จะมีเพลง
จุก 40ดีกรี
ลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ยำได้พี่บ่ต้องห่วงบ่ต้อง ห่วง สวมวิญญา
ทีแรกเรากำลังไลฟ์สดอยู่พูน
ณอีคำหลวงออกไปเต้นหน้าหานบ่เคยยานผู้อื่นสั่งเด
นั่งไลฟ์สดอยู่ทั้งศาลานะครับ
นอ โอ้ เย
นี่คุณพี่เรามานั่งไลฟ์สดอยู่นี่พี่น้อง เอกย่างหนีเพราะอันเอกย่างหนีเพลง อยากเป็นผลงานเพลงลิขสิทธิ์ก็เลย ย่างหนีออกมาหลบเสียงเพลงก่อนนะครับ ก็เลยออกมาถ่ายคลิปข้างนอกแต่ว่าเวลาก็จะครบแล้วแหละเดี๋ยวจะเข้าไปใหม่ นะครับ จะได้พี่น้องกับพอกันวันที่3ให้กลุ่มปิดไลฟ์สดซานเล้าบันเทิงศิลป์เด้อทักไปที่เพจหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์แล้วก็ไปซื้อบัตรนะครับไว้เจอกันในกลุ่มปิดนะครับ ทุกคนคลิปนี้ขออนุญาตลำลาพี่น้องไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ